ยาของหลวงปู่ครับ สามารถช่วยเรื่องมะเร็งได้ไหมครับ
ช่วยเรื่องมะเร็งได้ไหมเหรอ เออมันก็ได้เป็นบางมะเร็งบางมะเร็งมันมีตั้งร้อยแปดชนิดนะมันก็ได้เป็นบางชนิดบางชนิด
มะเร็งปากมดลูกครับ
อ๋อมะเร็งปากมดลูกก็น่าจะบรรเทาได้ในระดับหนึ่งนะแต่เป็นระยะไหนต้องดู
ระยะสุดท้ายครับ
อ๋อระยะสุดท้ายเอ่อจองศาลา นิมนต์พระ จบ
สาธุครับ
เอา อย่าไปเครียดอย่าไปคิดมาก เราตายก่อนแล้วเรากำไร คนตายที่หลังน่ะขาดทุน เพราะเดี๋ยวมันจะมีสงครามแล้วไง เอาจริงๆนี่มันจะมีสงครามแล้ว เออเพราะฉะนั้นเราตายก่อนนะเราเราเป็นรุ่นพี่มันเดี๋ยวคนตายที่หลังเราเฮ้ยนี่กูมึงต้องไหว้กูกูรุ่นพี่มึงกูผีรุ่นพี่ อย่าไปเครียดความตายเป็นธรรมชาติที่ไม่ธรรมชาติที่กระเสือกกระสนกว่าจะได้ตายเนี่ยนั่นไม่ใช่ธรรมชาติเป็นกรรม จบ